แก้วอยู่ที่ศุภาลัยวิลล์รัชดา 32 ค่ะ บ้านหัวมุม รีโนเวทเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ เป็นบ้านที่สวยน่าอยู่มากๆค่ะ หน้าบ้านจอดรถได้ถึง 2 คันกันเลยทีเดียวนะคะ ขนาดของที่ดินค่ะ 61.9 ตารางวานะคะ เป็นบ้านที่รีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ พร้อมอยู่เลยค่ะ บรรยากาศชั้น 2 นะคะ ขึ้นมาจากบันไดจะเจอ living ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งชั้น 2 นี้มีถึง 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 living room ขนาดใหญ่ค่ะ พื้นไม้นะคะ เป็นปาเก้แบบสวยแข็งแรงมากๆค่ะ ทาสีใหม่เรียบร้อย มีห้องอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่สามารถเป็นห้องพระห้องเก็บของห้องทำงานได้เลยค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ วิวสวยๆสระว่ายน้ำของส่วนกลางของหมู่บ้านเลยนะคะ ห้อง Master Bedroom จะมีขนาดใหญ่พร้อมกับระเบียงนะคะ ที่มองวิวด้านหน้าได้นะคะ ลงมาที่ชั้น 1 นะคะ บันไดนะคะก็จะมีวิวกระจกนะคะทำให้มองเห็นบรรยากาศด้านนอกได้แบบสวยมินิมอลมากๆค่ะ ลงมาที่บริเวณชั้น 1 นะคะ ก็จะเจอกับ living ขนาดใหญ่ ที่พร้อมจะเป็นห้องรับแขก ห้องรับประทานอาหารนะคะ ที่มีประตูเชื่อมต่อออกไปที่สวนด้านข้าง หน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ ที่มองเห็นสวนได้อย่างสวยงาม ครัวนะคะ ก็ built-in มาให้อย่างสวยงามเลยค่ะ ตกแต่งไว้ในสไตล์เรียบหรูดูดีมากๆค่ะ หรือว่าจะเป็นห้องน้ำนะคะที่ทำใหม่เรียบร้อย มีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะสำหรับห้องน้ำของชั้น 1 นะคะ มีโซนอาบน้ำแล้วก็มีโซน shower ให้เรียบร้อยค่ะ ชั้น 1 มีความโอ่โถงมากๆค่ะ กระจกรอบบ้านนะคะทำให้ดูบ้านมีความกว้างโปร่ง เห็นรอบทิศทางเลยนะคะสำหรับชั้น 1 ของบ้านหลังนี้ค่ะ รู้สึกกว้างมากๆค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณสวนข้างบ้านนะคะ ที่มองจากหน้าต่างภายในบ้านก็เห็น หรือว่าเปิดประตูออกมาจากภายในตัวบ้านก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้าเราสังเกตนะคะ ถ้าเรามองเข้าไปในบ้านนะคะ กระจกจะเป็นทึบแสงมองไม่เห็นในบ้านแน่นอนค่ะ แต่ถ้าในบ้านมองออกมาค่ะ เราจะเห็นวิวที่ด้านนอกแบบสวยมากๆค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโซนซักล้าง ซึ่ง กว้างมากๆ แล้วก็จะมีห้องแม่บ้าน1ห้องด้วยนะคะ ใครที่ตามหาบ้านเดี่ยวนะคะ บนถนนรัชดา 32 นะคะ นัดเยี่ยมชมบ้านกับแก้วได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างค่ะ